ดูวินซ็อก ดึงให้ขึ้นไปเลย
ดีดีตั้งก่อน
เดินเดินตามเดินตามเดินตาม
อ่าลงก่อนเด้ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ได้ได้
ไปไป
ปีกซ้ายลม
ได้ได้
ไปพุ่งไปเลยพุ่ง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 
ซ้ายซ้าย ปีกซ้ายมันนั่น
ได้ได้ติดก้านนิดเดียว
อ๋อไม่ได้เชือกไม่เป็นไร ทำไมมันไม่ขึ้นเลยครับ
ใจเย็นดิใจเย็น
ต้องเกาะเข้ามาอีก
ร่มมีหูหนูมีปีก
ก็ดี เอช วี หนึ่งเนี่ย
ลมไม่ค่อยมี
อืมมันมีแต่ลมบนครับ
อย่างนี้คือลงแล้วใช่ไหมครับ
ก็ดันทุลังเกาะไปเรื่อยอ่ะ
ได้แล้ว
อ่ายกยกแล้ววนกลับมา ได้ได้
ยัดเข้ามา
อัดเข้ามาแต่ใต้เขานี่
มาใกล้ๆเขาอีก
ไม่ไม่ใช่หมุนเข้ามานะเว้ย
เฉียวๆหน่อย
เออนั่นแหละยกดู จะติดพารามอเตอร์ดิดึงเอาดึงเอาอ่ะ
เหี้ยดึงขึ้นไป
ปล่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย
มันมาก
ชูหน่อยปูนปูน
เออน่ะยกแล้วน่ะดูจังหวะตอนที่มันยกอ่ะเออตรงนั้นแหละ
ไม่ต้องไปคิดเยอะว่ะ
เออตรงนั้นแหละยกดี มันไปดึงข้างซ้ายด้วยดิมันกลัวมันแกว่ง
นั่นแหละได้แล้ว
โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแหละ
มันเหมือนเบ้าเลยอ่ะขึ้นแล้ว
เนี่ยมันก็วนเกาะไปเกาะมาอย่างเงี้ยน่ะ เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ยแต่จะบินมาชนกันนะ ขวาใครขวามันนุ้ย
คนติดคนติดเขาไม่ต้องดึง
เออ
คนติดเขาไม่ต้องดึง
ไอ้คน คนออกอะ
คนติดเขาให้ตรงไป
อ่า
คนนอกให้ดึงออก
คูณไว้คูณเออนั่นแหละไม่ต้องไปคิด
ชูชูชูเออชูไว้
ปล่อยเลี้ยวอย่างเดียว
เสาอากาศเขาไม่เอานะเว้ย
เฮ้ยแล้วพับขาทำไมอ่ะ กลัวมันไม่เร็วใช่ไหม ปูนไว้ปูน
นั่นแหละไปแล้ว
อ่า
ไปดึงพีคไว้
มันยังตรงตัวไม่เป็น มันเล่นแต่พารามอเตอร์ตัวนี้มันตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊ก
เอา เออได้เอาละ แรงแรง
อืมจังหวะลงพอดีเลย
ขวาไปเลย ชิดชิดเข่าไว้ ยัดเข้ามา ยัดให้ ใกล้ๆภูเขา
ใช่มันเป็น
โอ้ยสบายมากอยู่แล้ว
แล้วจะรู้มันจะยกยกเราตอนไหนนี่ <laughs> รู้ได้ไงเนี่ย
มันจะวืดขึ้นรู้
อืม ครับเฟิร์สไฟทุกทุกชนิดต้องตื่นเต้น
เต้น
ตากล้องไม่สัมภาษณ์เลยอะ
บอกว่าครั้งแรก ใจเย็น
ไม่รู้ไม่ไม่รู้
รู้สึกเหมือนยุงจะเยอะนะครับเขากางมุ้งกันด้วย
ๆอ่าก้มก้มให้มันพ้นเนินนี่ก่อน
พี่ยุงเยอะเหรอครับพี่
กลางมุดก่อน
อ๋อ หมดแต่อย่าลืม อย่าลืมลงพัดมารับผมด้วยนะ
ดูจังหวะตัวเองครับ ดูจังหวะตัวเองถ้าพร้อมเอา
อย่าถอยหลังมาก
พอแล้ว
โอเคโอเค
ก่อนเดินเดินตามขึ้นมาเดินตามขึ้นมา
ไปก้มก้ม
ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
ชูมือสุดชูมือสุด ชูไว้ ชูไว้
โอ้ยสูงโดเลย
ชูมือไว้
แงนหลังออกมาแงนหลัง
จะได้ยินไหมอ่ะ
เออ
นั่งได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องเทียบ
ลมใหญ่ไงลมใหญ่ นั่งไม่ได้
อันนี้ลงมาล่มชนป่ะ
ลมผมครับ
เดี๋ยว
มันยังนั่งไม่ได้ไง
นักเอวมันยังแข็งอยู่
เดี๋ยวยังแข็งอยู่
เอวยังแข็งอยู่ออกไปเฮ้ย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  ได้อย่างเงี้ย
กองเชียร์ครับกองเชียร์
ไม่มีพื้นที่ทำอะไรเลยเนาะล่วงไปก็นั่นเลย
วนกลับมา
ปล่อยแกเถอะปล่อยแก ดูมาตั้งนานแล้วยืนดูอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว ใช่ไหม
นี่ล่มดูไกลๆก็สวยกันนะ
น่ะ
แต่แต่ถ้าสีอื่นไปด้วยจืดเลย
เจอสีเหลืองสีแดงออกไปโอ้โห
เจอสีอื่นแล้วจืดเลย
เอาไปตัวต่อไป
สงสัยอย่างนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนร่มแล้วมั้ง
เดี๋ยวกลางก่อน ตานไปเอาเรียกแล้ว
เข้ามาอีก
ปล่อยแกปล่อยแก
ปล่อยแจ๊ปล่อยใจ
ให้แกศึกษา
ชอบ
มันลอยอยู่นั่นแหละ